เอ๋ นั่นอะไรอะ พลั่วงั้นเหรอ จะใช้สิ่งนี้สู้กับเซอร์นอยมันงั้นเหรอ นั่นน่ะเหรอพลั่วที่ทำมาจากเหล็กทั้งด้ามที่สั่งให้ช่างตีเหล็กทำ เจ้าเด็กนั่นจะล้อเล่นอะไรอีก ล้อเล่นเหรอ ไม่ใช่หรอก เมื่อนึกถึงท่าทีของเขาเมื่อช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ตื่นแต่เช้าไปฝึกร่างกายขั้นพื้นฐานโดยไม่บ่นสักคำ กลางวันไปไซต์งานเพื่อสอนงานอนาดลให้กับช่างในหมู่บ้าน และซ้อมฟันดาบต่อจนถึงก่อนเข้านอน นั่นไม่ใช่เจตนาของคนที่เตรียมมาล้อเล่นแน่ คุณชายลอย จริงจังมากกว่าครั้งไหนๆ ถ้าเช่นนั้น ขอเริ่มการประลองระหว่างลอยฟอนเทล่า และเซอร์นอยมันณบัดนี้ ท่าอะไรน่ะ เก้งก้างเชียว ล้อผมเล่นเหรอครับ โชคดีไม่มีถึงสองครั้งหรอกนะ การเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่ว และมีประสิทธิภาพเป็นเทคนิคเฉพาะการปฏิบัติจริงอย่างละเอียดราวกับว่าผ่านประสบการณ์ฟันดาบมาอย่างยาวนาน ตกใจอะไรเบอร์นั้นน่ะ แค่ผู้ชายเกาหลีทำได้ทั้งนั้นแหละ ศิลปะการต่อสู้ของทหารยุคใหม่ศิลปะยิงปืน อีกอย่างถ้ารู้จักพลั่วดี ก็จะรู้ว่ามันเป็นอาวุธสุดเจ๋งหัวพลั่วที่กว้างสามารถใช้เป็นเกราะป้องกันได้อย่างดี ปลายไม้ที่หนาก็ใช้ได้อย่างยอดเยี่ยม หรือถ้า ทำแบบนี้ กระโดดดึงๆเหินฟ้าได้ ฮ่าฮ่าเข้ามาเข้ามา หรือจะเอาหาจริง ว้าฮ่าฮ่า หรือไม่ใช่ ยอก กลยุทธ์อย่างแรกที่ฉันเตรียมมาโค่นแกคือพลั่วนี่แหละ อย่างที่สองก็คือท่าฟันดาบพื้นฐานที่เรียนจากฮาเวีย ไอ้กุ้ยขี้เมาไปเอาแรงมาจากไหน และกลยุทธ์อย่างที่สามก็คือ skill ความชำนาญในการใช้อาวุธใช้พลั่วเลเวลหนึ่งฉันกับพลั่วจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อคุณจับพลั่วทุกส่วนในร่างกายของคุณจะแกร่งขึ้น ช่วงที่ฝึกฝนเราได้ทำแต้มความชื่นชอบจากฮาเวียบวกหนึ่ง และได้เพิ่มคนละบวกสองและบวกสามจากบารอนและบารอนเนสที่เพิ่งเคยเห็นลูกชายพยายามจริงจังเป็นครั้งแรก ดังนั้น อาร์ พี ที่สะสมได้ทั้งหมดจำนวน อาร์ พี ที่สะสมได้ เก้าสิบเจ็ด skill ความชำนาญการใช้อุปกรณ์ต้องการความคุ้นเคยกับพลั่วหรือไม่ อาร์ พี ที่ต้องใช้เท่ากับ สี่สิบ ได้ฝึก skill เด็ดเลยละ ช่วยไม่ได้นึกว่าจะไม่ต้องใช้สิ่งนี้ กำลังตั้งจิตรวบรวมพลังสินะ มานาฮัต จากนี้จะเอาจริงแล้วนะไอ้กุ้ยเอ้ย หืม คนที่ขาดพรสวรรค์ใช้เวลาสิบปีขึ้นไปคนทั่วไปใช้เวลาอย่างน้อยห้าปีกว่าจะชำนาญทักษะมานาฮัตเป็นไปไม่ได้ที่คุณชายจะสามารถสกัดกั้นคมดาบที่ลงมานาไว้ ไอ้โง่เอ้ยฉันจะทุบกะโหลกให้แตกเป็นสองซี่พร้อมกับหัวพลั่วเลย อะอะไรวะเนี่ยความรู้สึกเหมือนพลังถูกดูดออกจากร่างกาย กลยุทธ์อย่างที่สี่ที่ร่างกายนี้เตรียมพร้อมไว้ก็คือ เทคนิคการรวบรวมมานาที่ทำให้ฮาเวียในนิยายกลายเป็นผู้แข็งแกร่งในที่สุดในปัตตภี ศาสตร์แห่งอัสลาฮาน แกดึงดูดมานาข้าไปเหรอ เอ๊ะ นั่นอะไร ฟอฟันเหรอ เหลือจะเชื่อ คุณชายลอยชนะเหรอ ฮะ ไร้สาระ อ้าว เอ๊ะ บ้านะ เป็นไปได้ยังไง ผู้ชนะกับการประลองครั้งนี้ คือลอย ฟอนเทล่า เอ๋ ว่าไงนะ ซอสเอ็กเพิร์สอย่างข้าพ่ายแพ้ไอ้กุ้ยนั่น ได้ยินแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าฉันชนะ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกนะ จากนี้ไป เป็นช่วงของการลงโทษที่รอคอย ทำบ้าอะไรน่ะลอย การประลองจบ ลอย